Mobile Suit Gundam Iron Blooded Orphans เป็น Anime กันดั้มภาคที่ถือได้ว่าเป็นขวัญใจแฟนๆกันดั้มในบ้านเราภาคหนึ่ง โดยการนำเสนอการสู้รบที่นับได้ว่าต่างออกไปจากกันดั้มภาคอื่นๆอยู่พอสมควร ทางการต่อสู้ที่ดูรุนแรงและดิบเถื่อน หรือจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มตัวเอกที่พยายามเพียงแค่ดิ้นรนให้พวกของตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นเพียงเท่านั้น ซึ่งมันก็ได้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่และฉีกออกไปจากกันดั้มภาคเดิมๆอยู่ไม่น้อย เพราะถ้าจะพูดถึงกันดั้มส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นผู้โชคร้ายที่ต้องจับพลัดจับผลูเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามของผู้ใหญ่ แต่ทว่าในกันดั้มภาคนี้พวกเด็กๆจำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสงครามเพื่อความอยู่รอด ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องตั้งแต่จุดตกต่ำไปจนถึงจุดสูงสุดของเหล่าตัวเอกทำให้การนำเสนอในกันดั้มภาคนี้กลายเป็นรสชาติแบบใหม่จากกันดั้มภาคอื่นๆที่เคยมีมาในสมัยนั้น และนับจากวันที่กันดั้มภาคนี้ออกฉายจนกระทั่งถึงตอนที่ผมนั่งทำคลิปอยู่นี้ก็เป็นเวลา 7 ปีเห็นจะได้ที่กันดั้มภาคนี้ออกปรากฏสู่สายตาประชาชี ซึ่งสำหรับผมผมก็คิดว่ามันนานพอสมควรและควรค่าแก่เวลาในการมารำลึกถึงหนึ่งในกันดั้มที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานี้ว่ากันดั้มภาคนี้มันทิ้งความประทับใจทั้งในแง่ดีและไม่ดีอะไรเอาไว้ให้เราบ้างซึ่งแน่นอนครับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นความเห็นของผมล้วนๆบางเรื่องผมก็หาข้อมูลก่อนจะมาพูดบางเรื่องก็เป็นอารมณ์ส่วนตัวของผมเพราะงั้นก็เหมือนกับหลายๆคลิปครับฟังเอาบันเทิงแต่มันคงใช้อ้างอิงอะไรไม่ได้เท่าไหร่นักแต่สุดท้ายเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็เชิญช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับสวัสดีครับผม bebornIX คลิปนี้ย้อนรอย Mobile Suit Gundam Iron Blooded Orphans เลือดเหล็กเด็กกำพร้า part ที่ 1 บุปผาเหล็กผลิบาน อย่างแรกเลยนะครับสำหรับกันดั้มภาคนี้สำหรับผมก็ต้องบอกตามตรงครับว่ามันเต็มไปด้วยความคาดหวังเพราะก่อนหน้าที่ภาคนี้จะออกฉายนั้นเป็นคิวของ Reconquista in G ที่ถ้าใครดู stream ผมอยู่เป็นประจำก็จะรู้ได้ว่าความประทับใจของผมต่อกันดั้มภาคนี้นั้นติดลบมากขนาดไหนซึ่งก็นั่นแหละครับเพราะงั้นปีต่อมาผมถึงได้ตั้งความหวังเอาไว้กับ Iron Blooded Orphans เอาไว้ซะมากเพราะว่าอย่างน้อยผมก็อยากจะให้ภาคนี้กลับมากู้ศรัทธาที่พังทลายจาก Reconquista in G สักหน่อยก็ยังดีซึ่งแน่นอนครับเลือดเหล็กเด็กกำพร้าไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเลยแม้แต่น้อย การ set up จักรวาลของภาคนี้เต็มไปด้วยความหดหู่เหลือสิ้นหวังเหมือนกับเป็นการขยายความจากการที่เหล่าบรรดาอาณานิคมอวกาศถูกกดขี่จากรัฐบาลโลกแล้วนำเสนอออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นทั้งด้านการกดขี่ทางด้านแรงงานเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่บอกเลยครับว่าชีวิตของชาวอวกาศในภาคนี้บัดซบเป็นอย่างมากดังนั้นมันเลยทำให้เรารู้สึกอินเป็นอย่างมากเมื่อทางทีมงานเลือกที่จะเล่าเรื่องผ่านกลุ่มเด็กที่เป็นชนชั้นล่างและแทบจะเรียกได้ว่าอยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารเลยก็ว่าได้การเดินทางของเทคดันนั้นมันเต็มไปด้วยความโลดโผนการสูญเสียและการนองเลือดแต่ละศึกที่เด็กพวกนี้ฝ่าฟันไปนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับกว่าที่พวกเขาจะเข้าไปถึงเส้นชัยแน่นอนครับว่าสำหรับเนื้อเรื่องในซีซั่นที่ 1 นั้นถ้าจะพูดกันตามตรงมันก็มีเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองนั่นนู่นนี่อยู่บ้างแต่ถ้าถามว่ามันซับซ้อนขนาดภาคอื่นๆที่เขาเน้นเรื่องนี้ไหมก็ต้องตอบครับว่าไม่มันค่อนข้างจะธรรมดาไปสักหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับผมเข้าใจในตรงนี้ว่าทางทีมงานนั้นเลือกที่จะเล่าในมุมของการเมืองที่มันซับซ้อนให้น้อยลงและเลือกที่จะไปเล่าให้เห็นถึงการดิ้นรนของเด็กๆกลุ่มเทคดันซะมากกว่าซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ work ครับเพราะในแต่ละเหตุการณ์ของเทคดันนั้นมันเต็มไปด้วยความกดดันและการต่อสู้ที่เข้มข้นจนเราสามารถที่จะลุ้นไปกับมันตลอดการเดินทาง นอกจากนี้นะครับเส้นทางการดำเนินเรื่องของภาคนี้นั่นก็สามารถแบ่งออกเป็นเส้นเรื่องชัดๆได้3เส้นเรื่องได้แก่เส้นทางการพังงาดขึ้นของเทคคาดันการเดินทางเรียกร้องอิสรภาพของคูเดเลียและแผนปฏิวัติกาลาฮอนของแม็กกิลิสซึ่งเส้นเรื่องของคูเดเลียนั้นจะมาบรรจบกับเทคคาดันในช่วงแรกก่อนที่จะเป็นแม็กกิลิสตามมาในภายหลังซึ่งสำหรับซีซั่นที่1นอกจากเทคคาดันที่ถูกนำมาใช้เป็นเส้นหลักในการเล่าเรื่องแล้วสิ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับภาคนี้ก็คือการเติบโตของคูเดเลียไอนาเบิร์นสไตน์จากลูกคนหนูโลกสวยที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยสู่นักต่อสู้เพื่ออิสรภาพที่แท้จริงตัวของคูเดเลียเป็นตัวละครที่มีศักยภาพสูงมากที่สุดตัวหนึ่งในจักรวาลของ Gundam Iron Blood Orphans และถ้าปั้นดีๆผมว่าสามารถเอาไปยืนคู่กับมิเดวาซาบีหรือว่าจะเป็นลีลีน่าพิชคาร์ฟก็ยังได้แต่เรื่องของคูเดเลียนั้นเอาไว้รวบยอดคุยกันในตอนหน้านะครับเพราะเหมือนจะมีเรื่องให้บ่นเยอะเหมือนกันสำหรับตัวละครตัวนี้ โอเคงั้นคราวนี้เรามาดู setting ของจักรวาล Iron Blood กันสักหน่อยดีกว่าว่ามันมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรบ้างในอดีตประมาณ300ปีที่แล้วได้เกิดมหาสงคราม Mobile Armor ครั้งใหญ่ที่มีผลกระทบไปทั่วทั้งอาณาเขตปกครองของมนุษยชาติทั้งบนโลกและในอวกาศเมื่อจักรกลสังหารอย่าง Mobile Armor ที่ถูกฝังไว้ด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังในการรบที่ทรงประสิทธิภาพและลดจำนวนการสูญเสียของกำลังพลของฝ่ายตนเองจนกระทั่ง AI ในเครื่องจักรเหล่านั้นเกิดการวิวัฒนาการและกลายเป็นภัยคุกคามของมนุษยชาติซะเองนอกจากพวกมันจะมุ่งเป้าสังหารกำลังพลของอีกฝ่ายพวกมันยังพุ่งเป้าไปที่มนุษย์ทุกคนที่พวกมันมองเห็นอีกด้วยไม่ว่ามนุษย์เหล่านั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรูและในสงครามครั้งนั้นผู้คนต่างเรียกขานมันว่ามหาสงครามวิปโยคหรือ Calamity War เมื่อมหาสงครามปะทุขึ้นโดยความต้องการที่จะหยุดยั้งสงครามกลุ่มผู้มีความรู้และความสามารถก็ได้มารวมตัวกันโดยไร้ข้อผูกมัดทางเชื้อชาติพวกเขาได้ให้กำเนิดกันดั้มเฟรม mobile suit ที่สร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากคัมภีร์ตำนานปีศาจทั้ง72ตนของราชาโซโลมอนรวมไปถึงระบบอารยาวินยาตหรือระบบยาน8ระบบช่วยเหลือที่สามารถทำให้มนุษย์สามารถขึ้นขับกันดั้มทั้ง72เครื่องได้ในทันทีราวกับว่ากันดั้มพวกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของพวกเขาและก็เป็นกันดั้มเฟรมทั้ง72เครื่องนี้ที่เป็นตัวปิดฉากสงครามมหาวิปโยคในครั้งนี้หลังจากจบมหาสงครามในครั้งนั้นกลุ่มประเทศต่างๆได้ร่วมกลุ่มกันกลายเป็นกลุ่มมหาอำนาจทางเศรษฐกิจทั้ง4กลุ่มได้แก่อาบราวกลุ่มเศรษฐกิจที่เกิดจากการรวมตัวกันของรัสเซียแคนาดาและ阿拉สการวมถึงเป็นเจ้าของเขตปกครองครีเซ่ของพวกเทคาดันบนดาวอังคารอีกด้วย Strategic Alliance Union กลุ่มเศรษฐกิจที่รวมตัวกันโดยอเมริกาเหนือและลาตินอเมริกา African Union กลุ่มเศรษฐกิจที่เกิดจากการรวมตัวกันของแอฟริกา ยุโรป และตะวันออกกลาง และกลุ่มสุดท้าย Oceania Federation กลุ่มเศรษฐกิจที่เกิดจากการรวมตัวกันของจีน อินเดีย ญี่ปุ่น กลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกลุ่มประเทศในโอเชียเนีย นอกจากนี้แอกนิกาไคเอรูนักบินของกันดั้มบาเอลกันดั้มเครื่องแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็ได้ก่อตั้งองค์กรรักษาสันติภาพที่ปกครองโลกมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอย่างกาลาฮอนเพื่อเข้าควบคุมและจับตาดูกลุ่มมหาอำนาจทางเศรษฐกิจทั้ง4เพื่อไม่ให้ลุกขึ้นมาก่อสงครามขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยอำนาจสูงสุดของกาลาฮอนนั้นถูกแบ่งให้ไปอยู่ในมือของตระกูลใหญ่ทั้ง7ของพวกเขาในนามของเซเว่นสตาร์ นอกจากนี้อาณานิคมต่างๆในอวกาศต่างก็ถูกจัดสรรและตัดแบ่งให้กับกลุ่มมหาอำนาจทางเศรษฐกิจต่างๆซึ่งมหาอำนาจเหล่านั้นต่างก็ผูกขาดทรัพยากรที่หาได้จากเหล่าอาณานิคมไปแทบจะทั้งหมดทำให้สภาพเศรษฐกิจของอาณานิคมภายใต้การปกครองของมหาอำนาจเหล่านั้นเลวร้ายถึงขีดสุดปัญหาความเหลื่อมล้ำและการอดตายของผู้คนกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติในเขตการปกครองของเหล่ามหาอำนาจโดยเฉพาะกับดาวอังคารที่สภาพความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่นั้นแทบไม่ต่างจากนรกบนดินซะด้วยซ้ำชีวิตของผู้คนที่นี่แทบจะเรียกได้ว่าไร้อนาคตโดยสิ้นเชิงพวกเขาเหล่านั้นทำได้เพียงแค่ดิ้นรนเอาชีวิตรอดไปวันๆไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือสิ่งที่เรียกว่าความฝันเสียด้วยซ้ำโดยเฉพาะกับเด็กๆบนดาวดวงนี้ที่แทบจะล้มตายกันรายวันส่วนพวกที่ยังมีชีวิตก็จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างทั่วไปที่ไม่คุ้มกับค่าแรงหรือจะเป็นการเข้าร่วมกับกองกำลังทหารรับจ้างหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จำเป็นต้องค้าประเวณีเพื่อความอยู่รอด กลาฮอนที่จากเดิมเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาเสรีภาพก็เริ่มกลับกลายเป็นกลุ่มทรราชที่จ้องจะกอบโกยผลประโยชน์จากกลุ่มอำนาจทางเศรษฐกิจทั้ง4พวกเขาเริ่มใช้อำนาจและกำลังทางทหารกดขี่ผู้คนโดยอ้างว่าเป็นการรักษาสันติภาพและยับยั้งไม่ให้เกิดสงครามขึ้นดังเช่นในอดีตแต่ก็นั่นแหละครับทั้งหมดนั้นก็เป็นแค่ข้ออ้าง และพอมาไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพพอสมควรนะครับว่ากันดั้มภาคนี้มันมีทุกอย่างที่กันดั้มควรจะมีจริงๆทั้งการใช้อำนาจกดขี่ทางเศรษฐกิจการผูกขาดทรัพยากรที่ไม่เป็นธรรมกับบรรดาเหล่าอาณานิคมรวมไปถึงกลุ่มผู้พิทักษ์สันติภาพจอมปลอมที่ฉ้อฉลและเผด็จการแต่ถ้ามันมีทุกอย่างครบแบบนี้แน่นอนครับมันมีศักยภาพพอที่จะกลายเป็นผลงานระดับ masterpiece ชิ้นต่อไปของซันไลท์ซึ่งในส่วนของซีซั่นแรกนั้นมันก็ไม่ได้ทำลายความคาดหวังของผมที่มีต่อกันดั้มภาคนี้เลยแม้แต่น้อยการเฉลี่ยบทจังหวะการเล่าเรื่อง subplot main plot ถูกจัดวางเอาไว้อย่างลงตัวจนแทบจะเรียกได้ว่า perfect ซึ่งหลายส่วนถึงผมจะมองว่ามัน play safe ไปหน่อยก็ตามแต่ก็ยังถือว่าทำหน้าที่ของการเล่าเรื่องของมันได้ดีอยู่มากในซีนหลายๆซีนของภาคนี้บอกตามตรงนะครับเล่นทำเอาผมรู้สึกขนลุกอยู่ไม่น้อยอย่างฉากการปรากฏตัวของบาบาทอสครั้งแรกในตอนที่1หรือจะเป็นการทำพิธีสาบานเข้าร่วมเทวัตของเทคาดันที่คำพูดของออก้าในตอนนั้นทำเอาผมรู้สึกขนลุกเลยล่ะครับคือดูรอบแรกเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่พอเราได้รู้จุดจบของเทคาดันในซีซั่นที่2แล้วคำพูดของออก้าในตอนนี้ที่ว่าเทคาดันเป็นบ้านที่ทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมาจากนี้ไม่ว่าจะมีอะไรพวกเราจะไม่เปลี่ยนไปพวกเราแต่ละคนจะคำนึงถึงเทคาดันด้วยกันและปกป้องเทคาดันด้วยกันประโยคพวกนี้ดูในตอนแรกมันอาจจะไม่มีอะไรมากครับแต่พอนึกไปถึงฉากสุดท้ายที่ทุกคนต่อสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องบ้านของพวกเขาบอกตามตรงนะครับตรงนี้ก็แอบทำผมขนลุกอยู่ไม่น้อยยิ่งหลังจากตอนนี้แล้วเทคาดันจะค่อยๆสูญเสียพวกพ้องไปทีละนิดมันก็ทำให้คำพูดของออก้าในตอนนี้มันทรงพลังมากยิ่งขึ้นในหลายความหมายในฉากปราศัยของคูเดเลียในตอนที่18ที่บอกได้เลยครับโคตรจะทรงพลังผมถึงได้บอกแหละครับคูเดเลียนี้ถ้าปั้นดีๆก็สามารถขึ้นมาเป็นเจ้าหญิงสันติภาพคนต่อไปแบบไม่ยากเย็นเทียบเท่ากับพวกลิลีนามิเนวาหรือลักซ์คลายก็ยังได้ และแน่นอนครับถ้าจะพูดถึง Iron Blood Orphans สิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของฉากแอคชั่น เพราะฉากแอคชั่นของภาคนี้มันเดือด มันสะใจ มันถึงเลือดถึงเนื้อกันแบบสุดๆ ขนาดน้ำมันเครื่องของหุ่นมันยังสีเลือดเลยครับ คิดดูว่ามันเดือดขนาดไหน จนหลายต่อหลายคนขนานนามกันดั้มภาคนี้ว่ากันดั้มบาบาเลียน ซึ่งแน่นอนครับ ส่วนตัวผมไม่ติอะไรเลยแม้แต่น้อยสำหรับฉากต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและป่าเถื่อนของภาคนี้ เพราะนอกจากจะมีความเป็นแอคชั่นแบบถึงเลือดถึงเนื้อแล้ว ตัวเรื่องมันยังนำเสนอการต่อสู้ในเชิงกลยุทธ์ของเด็กๆบ้านเทคดันควบคู่กันไปอีกด้วย การต่อสู้มันเลยดูมีอะไรมากกว่าการนั่งดู mobile suit ต่อสู้กันเพียงอย่างเดียว และที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือ ถึงแม้ว่าเหล่าบรรดาตัวเอกที่มีข้อได้เปรียบในเรื่องของยาน 8 แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้สร้างความได้เปรียบให้พวกเขาถึงขั้น overkill ดังนั้นการต่อสู้ทุกครั้งของเทคดัน มันจะยังมีความยากลำบากในการต่อสู้อยู่แทบจะทุกครั้ง ซึ่งอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกและลุ้นไปกับมันมากยิ่งขึ้น ทางด้านชายสวมหน้ากากอย่างแม็กกิลิสฟารีดก็ดูเป็นคนร้ายกาจและมีอุดมการณ์แค่ซีซั่นที่1อะนะ หรือจะเป็นเหล่าบรรดาตัวละครขั้วตรงข้ามพระเอกอย่างพวกกายเอริโอ คาตาหรือแม้กระทั่งอายที่ออกแบบมาได้ดีและสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์ของทุกคน อย่างเช่นกายเอริโอที่เป็นตัวแทนของกลุ่มอิกนอแลนที่ไม่เคยเข้าใจปัญหาทางด้านโครงสร้างของสังคมภายในเรื่องเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าตัวของเขานั้นมาจากตระกูลขุนนางหนึ่งในเซเว่นสตาร์ทำให้ปัญหาหลายๆอย่างที่ชาวดาวอังคารหรืออาณานิคมภายในอวกาศกำลังเผชิญอยู่นั้นไม่มีผลกระทบต่อตัวของมอนี่เลยแม้แต่น้อย หรืออย่างอายที่เป็นตัวแทนของชนชั้นล่างที่บังเอิญได้ไปอยู่ท่ามกลางชนชั้นสูง ที่ยอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งสละชีวิตของตัวเอง เพื่อผู้ที่ให้การยอมรับตนเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ก็ดอกไม้ในเรือนกระจกอย่างคาตาที่ต้องการจะพิสูจน์ความสำคัญและศักดิ์ศรีของตัวเองในฐานะทหารคนหนึ่งจนต้องเอาชีวิตไปทิ้งให้กับพวกเทคดัน นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งในเรื่องนี้ก็คือความเทาครับไม่ใช่หน้าเทาเพราะรองพื้นผิดเบอร์อะไรแบบนั้นนะครับแต่มันเป็นความเทาในการกระทำของทุกคนคือเหตุผลในการกระทำของแทบจะทุกตัวละครในเรื่องนี้มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำแทบจะทุกเรื่องแต่ถ้าถามว่าการกระทำเหล่านั้นมันทำร้ายผู้อื่นหรือไม่แน่นอนครับมันทำร้ายแบบชัวร์อยู่แล้วในหลายครั้งอาจจะหมายถึงการพรากชีวิตผู้อื่นไปซะด้วยซ้ำซึ่งอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์แบบจัดๆของทุกตัวละครอย่างไอที่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นให้กับร้อยโทแครงซึ่งถ้าถามผมรวมไปถึงคนดูทุกคนเราก็คงรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าแครงนั้นต้องการที่จะตายเพื่อปกป้องผู้คนในหน่วยถามว่าไอมันรู้เรื่องนี้ไหมมันก็รู้แหละครับแต่ทำไมมันถึงเลือกที่จะพยายามแก้แค้นทั้งที่มันรู้และมันเข้าใจความคิดของแครงคำตอบง่ายๆเลยครับเข้าใจนั้นไม่ได้หมายความว่ารับได้ตัวของแครงนั้นเป็นคนที่ไอนับถือเป็นอย่างมากเพราะเป็นผู้บังคับบัญชาคนเดียวที่ยอมรับตัวไอท่ามกลางคนนับร้อยที่คอยดูถูกเหยียดหยามเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าของไอในวันที่ไอแทบจะไม่รู้จักคุณค่าตัวเองด้วยซ้ำการที่ไอสูญเสียคนแบบนี้ไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะไม่แค้นถึงจะบอกว่าเป็นความตั้งใจที่จะตายของอีกฝ่ายก็ตามแต่เพราะว่าหมอนี่ยังไงก็คือมนุษย์แหละครับมีรักโลภโกรธหลงเช่นเดียวกับมนุษย์คนอื่นถึงหลายครั้งคำพูดที่หมอนี่มันพ่นออกมาตะกะมันจะไปป่วยหน่อยก็เถอะแต่ก็นั่นแหละครับคนที่ถูกความแค้นบังตามันก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนนี่ยังไม่นับรวมการกระทำอีกหลายๆเรื่องของกลุ่มเทคดันคูเดเลียและเหล่าบรรดาตัวละครสมทบทั้งหลายที่บอกได้เลยครับมันมีมิติแทบจะทุกคนมันก็เลยแทบจะทำให้กันดั้มภาคนี้เป็นภาคขึ้นหิ้งไปแล้วล่ะครับถ้าไม่ติดว่าซีซั่น2นั้น ทีมงานและทีมเขียนบทเลือกที่จะถีบเราลงมาจากยอดภูเขาแห่งความหวัง กูไม่ให้มึงอย่างที่ต้องการหรอกถีบแม่ง และทั้งหมดนี้คือมุมมองและความเห็นต่างๆของผมเกี่ยวกับ Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans ซีซั่นที่ 1 ซึ่งก็บอกตามตรงเลยนะครับ ภาคนี้เป็นภาคที่ผมไม่รู้จะติอะไรมันเลยจริงๆ นอกจากการพยายามเล่าเรื่องแบบ play safe สุดๆ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้แย่นักที่จะเล่าเรื่องแบบนี้ เพราะถ้าเลือกที่จะเล่าแบบหวือหวามากกว่านี้แล้วออกมาห่วยแตก แบบนั้นก็อย่าเลยครับ และนี่ก็คือเกรดของผมสำหรับ Iron Blood Orphans ซีซั่นที่ 1 นี้ B บวกครับ ความจริงแล้วสำหรับทุกอย่างในซีซั่นนี้ ผมคิดว่ามันสมควรจะได้รับ A ซะด้วยซ้ำแต่ที่ตัดคะแนนไปนิดหนึ่งเพราะตัวเรื่องนั้นขาดไปในประเด็นเรื่องของการเมืองที่ดุเดือด ซึ่งเอาจริงๆมันก็แทบจะไม่ได้พูดถึงเลยล่ะครับเรื่องของการเมืองเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับพอเป็นกันดั้มแล้วประเด็นการเมืองมันน้อยแบบนี้ มันก็เลยต้องหักคะแนนไปนิดหนึ่งเพราะในแง่ของการเมืองผมถือได้ว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของกันดั้มในแต่ละภาครวมไปถึงการ play safe ไปหน่อยในการเล่าเรื่องทำให้ในบางครั้งมันก็แอบเดาได้จนไม่มีอะไรว้าวเท่าไหร่นักไม่ใช่ว่าผมกดเกรดนะครับแต่ตัวผมนั้นตัดเกรดตามนิยามกันดั้มที่ผมนิยามเอาไว้ดังนั้นเหตุผลบางเหตุผลมันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคน เพราะตั้งแต่ที่ดูกันดั้มมานี้ผมให้ A แค่ไม่กี่เรื่องเองนะ ส่วนเนื้อหาในตอนหน้ากับย้อนรอย Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans ตอนที่ 2 บุปผาเหล็กร่วงโรย ผมจะพาทุกคนไปพูดถึงกลยุทธ์ที่สุดแสนจะเมพคิงๆของยอดนักถอดสมองวางกลยุทธ์แม็กกิลิสฟาริสว่าที่ลูกศิษย์ของมิกะที่ไม่รู้จะใส่มาทำไม นักเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพที่จืดจางหรือมารีนาอิชมาอิล 2.0 แล้วก็สุดยอด Mobile Suit อสุรกายขวัญใจผมบาบาทอสลูปัสเล็ก แต่ทั้งนี้คลิปหน้าอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ เพราะต้องเอาเวลาไปนั่งดูซีซั่น2ให้จบก่อน แต่ยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ